จะไปให้กินทำไมไม่ถ้ามึงจะเข้ามึงไม่เข้าไปเลยล่ะ
เข้า ไม่เข้าก็ตายเลยนะ
เออ
เออเนี่ยก็หนีไม่ออกเห็นไหมล่ะ
นี่
เออหนีที่ตรงเนี้ยมันจะได้ ออกได้ที่ไหนล่ะ
เฮ้ยไม่ได้
เดินหน้าอย่างเดียวตายอาลาด
ไปกินไป
เนี่ย บอกเอาเดี๋ยวใส่หมวกให้ก่อนเดี๋ยวจะงง นั่นก็บอกเลยมันคนละชั้นกัน
เฮ้ยชั้นไหนแกแกชั้นสิบสี่เปล่า
ชั้นสิบสี่
แค่บอมมัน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 เข้าล็อกเขาพอดี
เออ มันเข้าล็อกพอดีแกเดินไหนก็ นอกจากแกให้กินฟรีอีกตัวหนึ่ง
กินฟรีป่ะ
เออแกถึงจะออกได้เนี่ยเห็นไหม
แดกเลย
แดกป่ะ
แดกไป
มันคนละตัว
กินสองมานี่
ให้ทำ
สองไหนมันไม่ถึงกันนะ
ก็แล้วแต
เอ่ อไม่เอาไม่เอา
ก็กินไปดิ
เอาก็กินอยู่แล้วเออ อืม ข้าก็หนีแล้วกันนะ
ตั้งไปตั้งไป
เออช่างมันโอ้ไม่เอาไม่เอา
เอาเหรอ